ถ่ายมึงเลยใช่ไหม พี่ชื่ออะไรวะ พี่เรวัน สวัสดีครับพี่ ผมตำรวจ สืบสวนนครบาล
ค่ะ
ขออนุญาตคุยหน่อยครับพี่
ค่ะแล้วนะคะหนูมีโอนเงินให้แล้วนะคะ
อืมแต่หมายนี้เพิ่งออกวันที่ยี่สิบห้าเมษาปีหกหกเนี่ยครับ มีสองหมายนะพี่
เพิ่งออก
มีอีกหมายหนึ่งด้วยของสภ.เมืองนครปฐม ออกเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาปีหกหก เนี่ยเขาหาฉ้อโกง
อันนี้หนูก็คุยแล้วนะคะพี่แต่นี้ต้องทำยังไงอะคะ
ใช่ ไม่แต่คืออย่างนี้ไงพี่พี่พี่คุยนี่คือหมายถึงว่า
คุยไง
คือโอนเงินให้เขาแล้วอะค่ะอันนี้
คุยยังไง
เรื่องหมาย
พี่ตามมาจากไหนคะเนี่ย
ครับ
อันนี้พี่ตามมาจากไหนคะ
ก็ตามตามพี่มาที่นี่เลย
ไม่พี่ตามมาจากไหนอะคะ
มาผมมาจากสืบนครบาล
กรุงเทพ
นั่นแหละค่ะพี่รู้ได้ไงว่าหนูอยู่นี่ อันนี้แค่ถามเฉยๆนะ
ผม ครับผมผมมี
ไม่แล้วไอ้ที่พี่คุยกับเขาคุยยังไงอะเล่าให้
มีข้อมูลนะพี่
อันนี้คือมีโอนเงินให้แล้วถือก่อนนะ
ฟังหน่อย
อ่ะ
คะแล้วเดี๋ยวขอคุยกับพี่คน
เพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้พี่ถ้าเกิดพี่โอนเงินคืนให้เขาแล้วอ่ะแต่ว่าถ้าผู้เสียหายเขาไม่ถอนคำร้องทุกข์ให้พี่อ่ะ
มันก็
เพราะว่าเพราะว่าหมายจับตัวเนี้ยผมเช็คกับร้อยเวรแล้วเขาบอกว่ายังต้องการตัวอยู่
แป๊บนึงนะคะขอคุยกับพี่เขา
ได้ได้
คือถ้าถ้าหมายมันยังไม่ถอนออกจากระบบ
คือต้อง
มันก็มีผลบังคับใช้
ต้องให้เขาถอนด้วย
ใช่แต่แต่อย่างนี้ก่อนนะพี่คดีฉ้อโกงเนี่ยถึงเราจะชดใช้เงินให้เขาหรือว่าอะไรแล้วอะแต่ถ้าผู้เสียหายเขาไม่ถอนคำร้องทุกข์ให้อะ
อันนี้คือเราคุยกันแล้วค่ะว่าพี่อ้อเขาจะถอดคำฟ้องทุกข์ให้อ่ะค่ะ
แสดงว่าเขายังไม่ได้ไปถอนไงพี่
ถ้างั้นขอคุยกับเขาก่อนได้ไหมคะ
แต่ว่าหมายนี้มันยังมีผลนะผมบอกพี่ก่อนนะ
ได้ได้ค่ะขอขอคุยกับเขาก่อน
ได้ครับ เพราะว่าร้อยเวรเขายังไม่ถอนประกาศสืบจากหมายนี้ไปมันจะมีผลผมเช็คกับร้อยเวรแล้ว ร้อยเวรถ้าเขาทราบเรื่องแล้วเขาต้องบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะถอนเดี๋ยวอะไร
ทำไมสตาร์ทรถเกินแอร์ไม่
ขอบคุณอ๋อใช่ค่ะไอ้นี้ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ของพี่จำหลัดค่ะ อ่าที่ว่าพี่ตุ๊กตาแจ้งความไว้อะค่ะ
โอ้ยต้องไปข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอออันนี้พอดีว่ามันมีหมายออกมาค่ะ